สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับกับผมกับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมวันนี้อยู่กับ Mazda สาม ตัว สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมออกใหม่ป้ายแดงเนี่ย อยู่ประมาณเฉียดล้านเลยแหละ ขาดอีกประมาณ สองหมื่น ก็ล้านกว่าบาทเลยนะอ่าแต่วันนี้ครับลูกค้าครับผมเหลืออยู่ที่ สี่แสน กว่าบาท เออ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ออกรถแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วกันผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับรถราคาที่เกือบ หนึ่ง ล้านเนี่ยมีอะไรบ้าง เออ เอามา อยู่ด้านหน้าผมแล้วนะครับผมนี่เลยมาเริ่มจากไฟด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับผมคมๆเนียบๆนะครับผมโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมระบบ Daytime Running Light เนาะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมาแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน นี่เป็นไงคมๆเลยนะ ด้านหน้านะครับผมจะเป็นกระจังหน้าแบบ ห้าเหลี่ยมนะ ดูสปอร์ตรูปทรงนี้คือเข้ากันตัดกับไฟได้อย่างลงตัวมากเลย มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตแล้วรอบคันนะครับผมอ่าขึ้นลงก็ระวังหน่อยละกัน เป็นไง โอเคไหม ต่อมาครับผมให้มาเป็นแม็กรมดำนะครับผมเบอร์สิบแปดครับ นี่ ก็รถสปอร์ตครับผมแม็กเบอร์สิบแปดยางก็จะแก้มเตี้ยหน่อยนิดนึงนะครับผมคันนี้เป็นสีแดงนะ สีแดงเนี่ยถ้าเป็นออกใหม่ป้ายแดงนะครับผมจะต้องเพิ่มเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับ ห้าพัน บาท อ่า เป็นไง สีนี่ฉุดฉาดมากเลยนะ อ่า เห็นสีขาวสีเทาสีดำกันแล้วนะครับผม อ่า เอาแบบแปลกใหม่กันหน่อยเนาะ เป็นไง สีแดงรับรองนะครับผม ติดตาอย่างแน่นอนนะ กระจกครับผมติดไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับผม นี่ เป็นไง แป๊ะๆนี่เป็น แอล อี ดี นะ วิ่งเส้นรถสปอร์ตครับผมต้องมาคู่ไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะ ถึงจะเหมาะสมกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูรอบสภาพรอบคันก่อนแล้วกัน นี่ สเกิร์ตมีมาหมดแล้วนะ รอบคันนะครับผม สภาพตำหนิริ้วรอยเนี่ย แทบจะไม่มีเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ นี่คันนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตู หาที่จอดง่ายครับผมนะ อ่า ขับในเมืองก็ได้ วิ่งออกทางไกลก็ดี สะดวกสบายแล้วแต่เลย สะดวกใช้แบบไหนแล้วแต่เลยนะครับผม อ่า ด้านหลังนะครับผม โอเคไหม ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะ นี่ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับผม อันนี้ยังไม่ติด ยังไม่ติดเครื่องนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดครับ เห็นไหม นี่เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับผม แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังจะเป็นสเกิร์ตท่อหลอกอีกเช่นเดียวกันนะ แต่ไม่หลอกลวงนะจ๊ะ เป็นไงสวยนะ นี่สเกิร์ตนะครับ รอบคันเลย คันนี้นะ ด้านหลังให้ดูก่อนแล้วกัน อ่า มา ที่เก็บสัมภาระครับผม ไม่ถือว่าใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กนะครับผม พอดิบพอดีครับ เพราะว่าเป็นรถสปอร์ตเนาะ อ่า ไม่เน้นค่อยเน้นเก็บของ แต่ถ้าถามว่าต่อเก็บไหม ก็เก็บได้ ยางอะไหล่นะ แม่แรงครบทุกอย่างนะครับผม ประตงประแจอยู่นี่ครบเลย ไง เอี่ยมๆเลยนะคันนี้บอกกันเลยเนาะ เป็นห้าประตูอีกต่างหาก สวยครับผม นี่ Mazda สาม นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าป่ะ ด้านในเป็นยังไงบ้าง อ่า เริ่มต้นเลยนะกันนะครับผม ระบบ Keyless Engine ครับผม อยู่ใกล้ๆรถแล้วกันเนาะ กดได้เลยนะครับ ขอแค่ ขอแค่แบบว่า อ่ะ กุญแจอยู่ใกล้มือเรานั่นเองนะ เบาะหนังสีดำ นี่ เบาะหนังสีดำนะครับ สวยงามนะ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมมันจะมองไม่เห็น ปังปังโอเคครับ อ่า กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม สี่ทิศ อ่า สี่ที่นะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับผม นี่ ปรับไฟฟ้า เนาะ สตาร์ทครับผม เป็น push start นี่ปัง คันนี้ได้มาสวยมากเลยนะ เดี๋ยว เบาเสียงรถก่อนแล้วกัน เลขไมล์ไม่ถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่มากนะครับผม ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย แสนหนึ่งครับผม รถวิ่งปกติเนาะ ประมาณนี้ อ่า คันนี้ไม่ได้สตาร์ทนานเลย เครื่องจะเย็นนิดนึง เห็นไหมเห็นไฟสัญลักษณ์ อ่า อะไรเนี่ย ไฟสีน้ำเงินน้ำเงินนี่ไหมอ่า เดี๋ยววันรับรถนะ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองหัวแหวน ผมจัดให้ใหม่หมดเลย อ่า เห็นไหม ออโต้หน่อยดีกว่า มา เห็นไหมครับผม ด้านหน้านะครับผม สตาร์ทขึ้นมาแล้วจะมีตรงนี้ครับผม Active Driving ครับผม อ่า เห็นไหม จะเห็นตัวเลขเฉพาะคนขับเท่านั้นนะครับ Active Driving ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้แฟบ เพื่อที่เราจะไม่ต้องละสายตาในการมา อ่า มามองตัว ตัวที่เราเหยียบนะ เห็นไหม อ่า เรามองแค่ตรงนี้เลยนะ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยไม่ให้ละสายตามา มาที่หน้า หน้าจอของเรานะครับ อ่า พวงมาลัยสามก้านครับผม พัสดุของ Mazda เนี่ยต้องบอกกันเลยว่า รู้สึกว่าพรีเมียมนะ จับตรงไหนมันแน่นมือไปหมดเลย มัน มันแน่นๆอ่ะ เอาง่ายๆแล้วกันเนาะ ไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ไม่เบาจนเกินไป คือมันพอดีพอดีนะ นี่ให้ดูเลย พวงมาลัยครับผม อ่า multifunction สองฝั่งนะผม มีทั้ง cruise control นะครับ แล้วก็ อ่า เพิ่มเสียงเบาเสียง อ่า สุดยอดเลยนะ นี่นะ สุดยอดเลยนะ หน้าจอครับผม แสดงหน้าจอ หก นิ้วครับ อ่า หน้าจอมีอะไรบ้างนะครับผม ก็คือ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทงบลูทูธนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปลง detail กันตรงนั้นแล้วกัน อ่า มีกล้องมองหลังนะ อ่า เซ็นเซอร์ก็มี เป็นไง ใช้ได้เลยนะ คอนโซลสวยนะคันนี้ต้องบอกก่อนเลยเนาะ อยู่ด้านนี้ครับผมจะเป็น <coughs> Center Commander นะครับผม หรือเอาไว้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เผื่อลูกค้าที่นั่ง ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับผมเนาะ เอื้อมมาแตะหน้าจอเนี่ย แตะไม่ถึงหรอก เราก็จะใช้ตรงนี้ครับผม Center Commander มันเป็นจอยครับ เหมือนเป็นจอยอ่ะ อ่า เข้าใจไหม เพื่อที่จะแบบว่าอาจจะเปลี่ยนเพลงเล่นเพลงอะไรก็ว่าไปเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเนาะ อ่า เบรกไฟฟ้าครับ อ่า อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย เพิ่มเสียงเบาเสียง อ่ะ เพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับ นี่คอนโซลสวยๆนะครับ สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะ สวยงามเลย เก็บแก้วน้ำได้สองใบ แล้วก็เป็นที่วางแขนได้ค่อนข้างกว้างพอสมควรเห็นไหม อืม นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เปิดมาปุ๊บ อาจจะเจอเต้าเสียบครับผม สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผม พูดได้เลยว่าไม่ต้องแย่งกันชาร์จนะครับผม เปิดมาตรงนี้ก็จะชาร์จแบตกันได้อย่างทั่วถึงอย่างแน่นอน อันนี้ก็เก็บไว้นะครับผมเนาะ อ่า เผื่อใส่เหรียญใส่อะไรก็ว่าไป วางแปะปึ๊บ เนาะ แอร์เย็นครับผม แอร์เย็นเพียงพอ อุ้ย ทำไมรถมันเลื่อนได้ อ่า <coughs> นี่นะ สวยงามครับผม ตกแต่งสวยงามครับ ลงตัวครับผม สำหรับ Mazda นะครับผม อ่า ไม่เล็ก แล้วก็ไม่แคบจนเกินไป อ่า อันนี้สายอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูที่เก็บสัมภาระอีกนิดหน่อยละกันนะครับผม อืม อันนี้ก็เก็บเอกสาร อันนี้เรียวๆเลยนะเนี่ย อย่างรถยังไม่ได้เก็บเลยนะ อ่า นี่สวยงามนะครับ อ่า ลืมบอกไปนะครับผม โหมดในการขับขี่ครับผม จะมีสองโหมดด้วยกันนะครับผม ผลักขึ้นปุ๊บ เห็นไหม จะเป็นออโต้ เอ้ย จะเป็นสปอร์ตครับผม นี่ หน้าจอตรงนี้นะครับผม จะขึ้นขึ้นมาเลย โหมดสปอร์ต รอบจะสูงขึ้น ซึ่งแน่นอนครับผม ถ้าใช้ในการ เอ่อ อัตราในการเร่งนะ ถ้าต้องการเร่งแซงกระชั้นชิดเนี่ย มาปรับตรงนี้ได้เลยครับ โหมดสปอร์ตเห็นไหม ดันขึ้นไปหนึ่งครั้ง จะเขียนว่าสปอร์ต สปอร์ตปุ๊บ นี่ รอบจะสูงขึ้น อัตราการเร่งการเหยียบเนี่ย จะสัมผัสได้เลยว่า อุ้ย มันกระชากขึ้นแฮะ เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะ ดันผลักลงมาครับผม เหมือนเดิมเนาะ โอเคไหม เหมือนเดิม ก็คือไม่ต้องใช้นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบไอ้ i-stop อ่า ปิดไว้ก็ได้ ถ้าสมมุติว่าแบบว่าจะไม่ได้ใช้ก็ปิดได้นะครับผมเนาะ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารฝั่งด้านหลังคนนั่งคนผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า ไปชวง อ่า ด้านหลังผู้โดยสารนะครับผม อ่า อย่างว่าครับผม รถสปอร์ต <coughs> ก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้แคบนะ ไม่ได้แคบนะครับผม รู้สึกขับ นี่ ที่วางแก้วน้ำก็มีนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนแล้วกัน ขออนุญาตนะครับผม เปิดไฟก่อน นี่ อ่า นี่นะ ที่วางแก้วน้ำครับผม วางแขนวางแก้วน้ำ อืม แข็งแรงนะ พัสดุมาสด้านี่แข็งแรงจริง อือหือ นี่ ด้านหลังผู้โดยสารก็ถามว่าเหยียดขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม ก็อาจจะไม่นะ แต่ถามว่านั่งเมื่อยไหม ก็ไม่ได้เมื่อยนะครับผม เป็นรถอย่างว่าเนาะ สปอร์ต สปอร์ต นี่หน้าคอนโซลอย่างสวยเลยนะครับ เป็นไง สวยกริบ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า รถคันนี้เป็นยังไงบ้าง เครื่องสวยแค่ไหน เดิมแค่ไหนนะครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องก่อนแล้วกัน โป๊ะ นี่ชแวงอ่ามาแล้ว เปิดอัตโนมัตินะนี่อัตโนมือ อ่าไป นี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ หลักๆเราจะดูตรงที่ว่าน็อตหน้าห้องเครื่องเนี่ยมันโดนไขโดนถอดอะไรไปบ้างหรือเปล่าคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเงียบเงียบกิ๊บเลยนะครับผมเครื่องไม่สั่นไม่ได้กระตุกอะไรเลยนะครับผมนี่เอากุญแจวางไว้เนี่ยอ่าเด้งน้อยมากนะครับผมวันรับรถนะผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองหัวแหวนเปลี่ยนถ่ายศูนย์ให้ใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับผมดีไหมอ่าภาษีพรบไม่ต้องจ่ายเพิ่มไม่ต้องทำอะไรละขับอย่างเดียวโอเควันนี้ครับผม Mazda สามคันนี้เหมือนเดิมครับรายละเอียดเนาะออกรถแค่สิบบาทย้ำนะออกรถแค่สิบบาทส่วนลด หนึ่งแสนครับเหลือ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองผ่อนแค่ เจ็ดพัน ตลอดอายุสัญญาเนาะปีนี้ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันเลยแอดมาที่บ้านเขียว เก้าเก้า เอ็น นะครับผม